สวัสดีครับอันนี้สินค้าเติมสต็อกข้างยิ่งใหญ่โอ้ใหญ่ยิ่งมาแล้วครับ Classical Gun ฮะโอ้สามกระบอกเลยฮะตัวนี้จะเป็น marking ร่องลึกนะนี่จะราคาสูงกว่าหนึ่งร้อยนะฮะ สวยงามมากร่องลึกนะฮะที่เที่ยวก่อนที่ขายไปเป็นพิมพ์นะฮะไม่ไม่ใช่ร่องลึกครับสุดยอดความงามเนี่ยจะพิมพ์นะครับ กดออกมานะครับเนาะอันนี้ก็กัด ซี โอ ทู นะใส่ เดี๋ยวเรามีพร้อมปูพร้อมเล่นโอ้โหแข็งมากนี่ฮะก็หมุนได้นะครับโอเคนะครับ นี่ก็คือ Classical Gun นะฮะสุดยอด ครับผม ก็มาสามกระบอกเลยเนาะแล้วก็อันนี้เป็น เอ็ม เค วัน ฮะก็มาแล้วหายไปนานนะครับ นี่ก็พร้อมเล่นกันฮะเดี๋ยวไงจะแจ้งอีกทีนะมีคู่มือให้พร้อม เอ็ม เค วัน สวยงามนะครับมีลูกให้อันนี้ก็เป็น dot นะฮะมาแล้ว ก็เอาง่ายๆก่อนเนาะแนะนำแบบ dot นะครับ โอเคนะฮะสนใจก็ ทักมาอีกทีนะนี่ใส่พวกน่าจะเป็นปืนไฟฟ้า นะครับปืนไฟฟ้า นี่ครับวางนี้กันนี่ฮะสวยงามแบบ แนว เอ็ม โฟร์ โอเคนะครับผม ขอนี่หน่อย ไม่ต้องรีบก็ได้ <laughs> ขอโชว์หน่อยไหนก็มาละนี่ เอ็ม เค วัน ก๊อกสิบเก้าประชันกันแล้วตอนนี้ อันนี้แรงๆเท่านั้นนะฮะสองกระบอกเนี่ย <laughs> โอเคครับสนใจทักที่ร้านบีกันพะเยาได้นะครับสินค้าเติมสต็อกมาแล้วครับ